เมื่อวานนี้เนี่ยมีเครื่องบินสายการบินไอเซอร์บาจานแอร์ไลน์เที่ยวบิน เจ ทู แปด สอง สี่ สาม เจ สอง แปด สอง สาม สี่ พร้อมผู้โดยสาร หกสิบเจ็ด คน แล้วก็ลูกเรืออีก ห้า คนเนี่ยบินออกนอกเส้นทางจากเมืองบาคูนะฮะไปกรอสนีกรอสนีอยู่ในเชชเนียนะฮะซึ่งอยู่ตอนใต้ของรัสเซีย แล้วเสร็จแล้วไปตกอยู่ในบริเวณตรงข้ามชายฝั่งทะเลแคสเปียน ตายอย่างน้อย สามสิบแปด รายบาดเจ็บ ยี่สิบเก้า รายเป็นตัวเลขขั้นต้นเสร็จแล้วในขณะเดียวกันพอถึงเช้าวันนี้เนี่ยหลายสำนักเขาก็รายงานว่าเป็นไปได้สูง ทฤษฎีอันดับที่หนึ่งเลยก็คือเครื่องบินลำนี้เป็นเหยื่อของขีปนาวุธของรัสเซียที่รัสเซียอาจจะไม่ได้ตั้งใจ แต่ว่าความที่มีการสู้รบในพื้นที่บริเวณนั้นเนี่ยเครื่องบินลำนี้โดนลูกหลงนะฮะอันนี้เป็นทฤษฎีอันดับที่หนึ่งและซึ่งมีความเป็นไปได้สูงและว่าน่าจะเป็นเช่นนั้นอย่างไรก็ดีนะฮะก็คือว่าเครื่องบินลำนี้ไปตกอยู่บริเวณตรงข้ามชายฝั่งทะเลแคสเปียนเนื่องจากถูกบังคับให้ลงจอดฉุกเฉินราวสามกิโลเมตรจากเมืองซึ่งมีชื่อว่าอักเตานะฮะในประเทศคาซัคสถานหน่วยงานตรวจสอบการบินรัสเซียระบุผ่านทางเทเลแกรมว่าเบื้องต้นมีการแจ้งเตือนฉุกเฉินว่าเครื่องบินถูกนกบินชนขณะที่นักวิเคราะห์จากบริษัทที่ปรึกษาด้านการบิน Aerodynamics Advisory ให้ข่าวกับ Reuters ว่าการบินชนนกมักจะเป็นเหตุให้เครื่องบินต้องลงจอดในสนามบินใกล้เคียงก็จริง แต่เห็นว่าการบินออกนอกเส้นทางไปไกลมากเพราะสาเหตุดังกล่าวไม่น่าจะเป็นไปได้เรื่องนกเนี่ยเป็นปัญหาให้กับเครื่องบินในการบินขึ้นและลงจอดเนี่ยใช่นะในทุกสนามบินมีแต่ว่ารอบนี้พอมีการอธิบายออกมาจากทางฝั่งหน่วยงานของรัสเซียว่ามันเกี่ยวกับนกเนี่ยมันไม่มีความน่าเชื่อถือตั้งแต่จุดเริ่มต้นคือตั้งแต่มีรายงานข่าวเลยว่าหน่วยงานตรวจสอบการบินของรัสเซียบอกว่าเฮ้ยนกบินชนโอเคมันเลยจบตั้งแต่ตอนนั้นว่าเฮ้ยมันต้องมีอย่างอื่น เพราะว่าตอนนี้รัสเซียเนี่ยไปมาเนี่ยเขาปฏิบัติการในพื้นที่ในโซนนั้นในแบบที่มันอันตรายสำหรับคนรอบด้านหมดเลยมันอันตรายหมดเลยโดยที่มันคนละเรื่องกับนาโต้คนละเรื่องกับความทะเยอทะยานของสหรัฐในการที่จะขยายสมาชิกภาพของนาโต้และมันคนละเรื่องกับสิ่งที่บุชหรือโอบามาพยายามทำละมันคือเรื่องของการที่รัสเซียกลายเป็นประเทศซึ่งสร้างปัญหาให้กับประเทศเพื่อนบ้านย่านนั้นไปเรื่อยๆไม่รู้จักจบคือมันไม่ใช่ว่ายึดอำนาจจากเซเลนสกี้ทำ bloodless coup ในกรุงเคียฟแล้วก็ได้ยูเครนมาเป็นจังหวัดใหม่ของรัสเซียโดยที่ annex เข้าไปโดยที่เป็น bloodless coup อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งอันนี้มันป่วนไปเรื่อยๆอะฮะนะปฏิบัติการยิงจรวดในสมรภูมิแห่งการสู้รบนำไปสู่ความที่เครื่องบินนั้นหล่นลูกหลงไปด้วย คือมันมีอะไรแบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆแม้กระทั่งประเด็นเรื่องของการตัดสายเคเบิลใต้น้ำเนี่ยมันเป็นอะไรซึ่งเขาไม่ทำกันนะฮะเท่าที่ Reuters เขาระบุก็คือว่าทางการยังไม่สามารถให้คำอธิบายว่าทำไมเครื่องบินถึงบินข้ามทะเลไปตกไกลจากเส้นทางบินแต่อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นไม่นานหลังจากที่มีเหตุโจมตีด้วยโดรนทางตอนใต้ของรัสเซีย ที่ปกติแล้วเมื่อมีเหตุโดรนโจมตีรัสเซียจะปิดสนามบินในพื้นที่ แล้วครั้งนี้สนามบินรัสเซียที่อยู่ใกล้เคียงเส้นทางการบินได้ปิดทำการเมื่อช่วงเช้าของวันพุธ ประธานาธิบดีอาเซอร์ไบจาน อิลซัน อาลีเยฟ กล่าวว่าจากข้อมูลซึ่งตนได้รับเครื่องบินมีการเปลี่ยนเส้นทางเนื่องจากสภาพอากาศเลวร้าย และเสริมว่าสาเหตุของเครื่องบินที่ตกเนี่ยยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัด แต่จำเป็นต้องมีการสืบสวนสอบสวนอย่างเต็มรูปแบบต่อไปคลิปวิดีโอของเหตุเครื่องบินตกแสดงให้เห็นว่าเครื่องบินลดระดับอย่างรวดเร็วก่อนจะระเบิดเมื่อแตะชายฝั่ง ก็คือมันร่อนลงมา มีควันดำพวยพุ่งออกมา หลังจากนั้นพร้อมกับภาพของผู้โดยสารในสภาพบอบช้ำและเต็มไปด้วยเลือดรอยเตอร์สามารถยืนยันจากความชัดเจนของแลนด์มาร์คที่ปรากฏในวิดีโอได้ว่าเป็นวิดีโอที่บันทึกได้จากชายฝั่งทะเลแคสเปียนจริงใกล้กับเมืองอักเตานะครับ สื่ออินเตอร์แฟกซ์ของรัสเซียรายงานโดยอ้างการเปิดเผยของอดีตรองนายกรัฐมนตรีคาซัคสถานที่ประชุมร่วมกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของอาเซอร์ไบจานในอักเตาว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สามสิบแปด คนรอด ยี่สิบเก้า คน มันเป็นเพียงอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น หรือมันโดนลูกหลงขีปนาวุธของรัสเซีย ประเด็นนี้นายกรัฐมนตรีอาเซอร์ไบจานไม่กล้าบอกหรอก คุณต้องเข้าใจนะฮะว่าที่รัสเซียถูกประณามเมื่อวานนี้เนี่ยยังไม่ใช่ด้วยเหตุการณ์นี้ แต่ว่ามันเกิดขึ้นในวันเดียวกัน ที่ผมพูดถึงก็คือว่าจริงๆแล้วรัสเซียเนี่ยเขาปักหมุดโจมตีโครงสร้างพื้นฐานพลังงานยูเครนในวันคริสต์มาสและเขาได้ทำสิ่งนั้นแล้วก็ถูกประณาม เอาจริงๆในภาพรวมนะฮะในการปฏิบัติการของรัสเซียในรอบนี้ไม่รู้จักจบเนี่ยไม่ว่าจะทำในวันคริสต์มาสคริสต์มาสอีฟหรือ New Year's มาถึงจุดนี้มันก็ไม่ต่างกันนักหนาแล้วนะฮะแต่ว่ามันเป็นปัญหาไงมันไม่มีจบไงสงครามเนี่ย Azerbaijan Airlines plane crashes in Kazakhstan kills thirty-eight with twenty-nine survivors. And Azerbaijan Airlines passenger jet with sixty-seven people on board crashed near the city of Aktau. Embraer หนึ่งเก้าศูนย์ นะครับบินจากบากูนะฮะไปที่กรอสนีอยู่ทาง North Caucasus นะฮะพยายามที่จะลงจอดอย่างฉุกเฉิน อิลาม อาลีเยฟนะฮะประธานาธิบดีอาเซอร์ไบจาน Too soon to speculate. Information provided is that the plane changed its course. เครื่องบินเนี่ยต้องเปลี่ยนเส้นทางการบินระหว่างบาคูและกรอสนีเพราะว่าภูมิอากาศไม่เอื้ออำนวย ประเด็นก็คือว่ามันเป็นภูมิอากาศไม่เอื้ออำนวยหรือมันเป็นสิ่งอื่น Flight Tracking Data Flight Radar twenty-four dot com บอกว่า aircraft making what appeared to be a figure right once near the airport in Aktau. Russia, Russian missile emerges as likely cause of Azerbaijan. สำนักข่าว Euronews เนี่ยได้ข้อมูล obtain information จากแหล่งข่าวอย่างเป็นทางการ ซึ่งเชื่อมไปถึงการสืบสวนสอบสวนการที่เครื่องบินตกในรอบนี้ ในขณะที่อยู่ใกล้กับเมืองกรอสนีของย่าน North Caucasus ของรัสเซียเนี่ยนะฮะได้มีการสอบถามและปรากฏว่าผู้ซึ่งรอดจากการที่เครื่องบินตกในรอบนี้ ที่เป็น surviving passenger ก็คือเป็นผู้โดยสารซึ่งไม่ตายเล่าให้เจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนฟังว่าเหตุใดเครื่องบินตก ผู้โดยสารได้ยินเสียงระเบิดที่ดังมากๆเกิดขึ้นหลังจากที่มี shrapnel shrapnel ในที่นี้คือเวลาคุณยิงกระสุนปืนออกมาเนี่ยแล้วมันมีเศษกระสุนเนี่ยนะฮะหรือถ้าเป็นการทิ้งระเบิด หรือถ้าเป็นการยิงขีปนาวุธร่อนไปที่ไหนนะชนตูมอะไรเงี้ยคุณจะเข้าใจคำว่า shrapnel ว่าแปลว่าเศษเหล็กก็ได้นะฮะชิ้นส่วนที่เหลือที่มันกระเด็นออกมาจากอะไรก็ตามซึ่งมันระเบิดเนี่ย shrapnel hitting the plane คือเอาง่ายๆคือขีปนาวุธรัสเซียเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจยิงมาที่เครื่องบินลำนี้หรอก แต่ว่าในย่านนั้นมันมีการสู้รบกันอยู่ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าลำตัวเครื่องบินนะฮะลำตัวเครื่องบินถูกชิ้นส่วนที่เป็น shrapnel ซึ่งน่าจะมาจากขีปนาวุธพุ่งเข้าชน มันมีปัญหาในระดับที่ทำให้เครื่องบินนั้นค่อยๆร่อนลง และในที่สุดตกลง โดยที่กัปตันพยายามที่จะทำ emergency landing ลงจอดอย่างฉุกเฉิน แต่ว่าไม่สามารถทำได้อย่างปลอดภัย Information obtained by Euronews สอดคล้องนะฮะ corresponds with the news report from Azerbaijan-based International สำนักข่าว A News Z ในอาเซอร์ไบจานก็รายงานจากที่มีบล็อกเกอร์ซึ่งมักบล็อกเกี่ยวกับกิจกรรมทหารของรัสเซียว่า damage หรือความพังพินาศบนเครื่องบินลำเนี้ยนะฮะน่าจะโดยอุบัติเหตุเนี่ยถูกยิงโดยส่วนหนึ่งของระบบป้องกันขีปนาวุธ ยิ่งไปกว่านั้นอีกสถานการณ์ในย่านนั้นที่เขาไม่บอกว่ามันไม่ปลอดภัยในการบินทางพาณิชย์ก็เพราะว่าระบบการยิงป้องกันขีปนาวุธของรัสเซียเนี่ยมันเป็นระบบอัตโนมัติไงและบางทีเนี่ยมันยิงเนี่ยนะฮะโดยที่มันไม่สนว่าเป็นเครื่องบินพาณิชย์ไม่ใช่เครื่องบินรบไม่ใช่ขีปนาวุธซึ่งร่อนเข้ามาจากทางยูเครนแต่ว่าเป็นเครื่องบินของสายการบินของอาเซอร์ไบจานซึ่งจะบินไปกรอสนีโดยที่ระบบป้องกันขีปนาวุธมัน activate ตัวเองแล้วมันก็ยิงออกมากรอสนีเป็นเมืองซึ่ง heavily defended นะครับเป็นฐานปฏิบัติการสำคัญของฝ่ายซึ่งขึ้นตรงกับปูตินมีมีความเชื่อว่าในย่านเชชเนียเนี่ยเป็นย่านซึ่งทางการยูเครนมีเป้าหมายว่าต้องการบุกโจมตี คือถ้าเกิดฝั่งตะวันตกจะให้ยูเครนเนี่ยเป็นหมากที่สำคัญจริงๆเนี่ยเป้าหมายหนึ่งในอนาคตหลังจากนั้นเนี่ยคือฝ่ายตะวันตกต้องการได้เชชเนียนะฮะแต่เชชเนียเนี่ยก็เลยเป็นฐานปฏิบัติการซึ่งมีระบบการป้องกันที่จริงจังอย่างมาก ผมมีคำถามตั้งแต่แรกเลยว่าทำไมเครื่องบินลำนี้เนี่ยดันอยากจะบินไปกรอสนีคือคุณจะบินไปที่ไหนก็ได้ แต่ถ้าคุณบินเข้ากรอสนีเนี่ยมันน่าจะเป็น flight ที่อันตราย อย่างไรก็ดีประเด็นก็คือว่าเมื่อคุณจะบินเข้ากรอสนีแล้วคุณโดนส่วนหนึ่งของระบบป้องกันขีปนาวุธ หรืออาจจะเป็น missile อะไรก็ตามที่รัสเซียยิงขึ้นมาโดยที่เป็นระบบอัตโนมัติ โดนเข้าไปส่วนหนึ่งคุณโดน shrapnel เนี่ยเครื่องบินพาณิชย์ของคุณก็ระเบิด ก็เลยกลายเป็นข่าวเครื่องบินตกเมื่อวานนี้ที่ใหญ่โตมโหฬารแต่ว่ามันอาจจะแตกต่างจาก เอ็ม เอช สิบเจ็ด นะครับ ที่ตอนนั้นเป็นกองกำลังฝ่ายรัสเซียที่หนุนอยู่ที่ดอนบาสเนี่ยที่ใช้จรวดที่ยิงจากพื้นดินนะฮะเป็น surface to air จรวดที่ยิงแบบ surface to air มันจะคนละแบบกับไอ้ระบบขีปนาวุธซึ่งร่อนออกมาโดยระบบป้องกันโดยอัตโนมัติแบบที่อาจจะเกิดขึ้นในรอบนี้